อยากได้เดรสที่ใส่แล้วดูสวยหรูนะคะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นเดรสคอเหลี่ยมค่ะ ดีไซน์แขนสั้นแบบนี้เลย โทนสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ สีละมุนมาก detail รุ่นนี้นะคะ เป็นงานปักทั้งตัวค่ะ แน่นๆแบบนี้เลย งานคุณภาพ cutting โคตรเป๊ะจ้ะคุณลูกค้า detail ชายกระโปรงนะคะ แต่งระบายพลิ้วๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย แขนประมาณนี้นะคะ ตัวปลายแขนเป็นยางยืดค่ะคุณลูกค้า ใส่สวยมาก ทรงเขาเป็นทรงสวมใส่สบายๆนะคะ ด้านหน้าประมาณนี้เลย ด้านข้างและด้านหลังค่ะ คุณลูกค้าจ๋ารุ่นนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน การ cutting ก็คือสวยมาก และมีซับด้านในให้ทั้งตัวด้วยค่ะ ให้ดูนะคะ ตัวนี้ลายสวยมาก ลายเด่นลายชัดแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าใส่สบายมาก ใส่ไม่ร้อนนะคะ ให้ดูนี่ค่ะ มีซับด้านในให้ทั้งตัวแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ ไม่ต้องกลัวโป๊เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไซส์ที่มี 2XL ค่ะ รอบอก 45 นะคะ 3XL รอบอก 47 4XL รอบอก 49 5XL รอบอก 51 และ 6XL นะคะ รอบอก 53 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 43.5 ถึง 44.5 เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ แต่ทรงสวย ใส่สบายประมาณนี้เลยค่ะคุณลูกค้า ถ้าสนใจ CF กันได้เลยนะคะ